โอ้โหทุกคน โอ้โห โอ้โหไปครับทุกคนไปว่านแหกันฝนมาแล้วไป โอ้โหโอ้โหปลาเยอะปลาเยอะปลาเยอะ หว่านขึ้นมาข้างบนนี่นะ โอ้โหโอ้โหปลาเยอะเลยนะครับทุกคน
นะครับแล้วก็ตะวันพระทหารจากสองนะครับ แล้วก็เจ้าภาพประกาศเป็นสุขใจ
เดี๋ยวผมเอาของออกก่อนนะครับโอ้ยโดด
นายธีรพัฒน์
มีหลายตัวนะครับ
ในวันที่ 9 นะครับวันที่ 9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 นะครับ จากนั้นชาปนชาวัดไทย พระนารามนะครับ เวลา 16 นาฬิกาหรือบ่าย 4 โมงเย็น จะเป็นเวลาประกอบพิธีมงคลโตนะครับ จากนั้นยังขอกราบเรียน เชิญ นะครับพี่น้อง พี่น้องนะครับ
เราทอดแหติดข้างบนไปหน่อยนะครับทุกคน
เป็นกุศล
แหมันติดข้างบนไปหน่อยถ้าบานๆลงในน้ำเยอะๆก็น่าจะดีนะครับ
โดยที่
นี่ครึ่งแหอยู่
นะครับ
บนลิ่งเลยนะครับ
เรียนเชิญด้วยความ
แต่มีปลาหลายตัวนะครับทุกคน โอ้โหทุกคน เยอะมาก ปลายังไม่ค่อยเข้าเผานะครับ เดี๋ยวให้เขาเข้าเผาเลยนะครับ โอ้ โอ้โหทุกคน โอ้โห โอ้โห ทุกคนครับ โอ้ โหนี่ทุกคน อะไรจะเยอะขนาดนี้ โอ้โห นี่ทุกคนครับ นี่ เต็มแห่เลย ผมเอาใบไม้ออกก่อน เป็นไงครับทุกคน เป็นก้อนเลยนะครับ นี่ เต็มเลย ปลาทั้งนั้นเลยทุกคน โอ้ สุดยอดเลยนะครับทุกคน เพียบเลย เดี๋ยว ผมเอาถังมาปลดก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมไปเอาถังปลดก่อนนะครับทุกคน
นี่ เยอะมากเลย
ปลาเยอะแค่นี้จะทำไหวเปล่า
ปูก็มีนะ
ทุกคนครับ โคมนี้ก็ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับปลาเพียบเลย เป็นปลาตะเพียนปลาเกตทั้งนั้นเลยนะครับทุกคนเราได้ตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะครับทุกคนนี่ อันนี้ตัวใหญ่กับเขานะครับ เดี๋ยวเราเริ่มปลดกันเลยดีกว่าทุกคน โอ้ เยอะมากเลยครับโคมนี้เยอะจริงๆ โอ้ แม่กับป้าผมบ่นแน่เลย <laughs> ทำไม่ไหวแน่เลยทุกคน
อืม
ผมว่าเดี๋ยวโคมสุดท้ายเราเอา แหใหญ่ดีกว่า แหเล็กไม่เอาแล้ว โอ้ กดยากด้วย เมื่อกี้ฝนยังตกอยู่เลยนะครับทุกคนแดดออกแล้ว
อือหือ
โอ้โห
รถมาซะเร็วเลย
รถติดล้อเหรอ
มันจะชนหนูไหมเนี่ย
ไม่ชนหรอก อยู่ตั้งไกล โอ้โห
เสียงมันดังอะหนูไม่ชอบอะ
ก้อนเลย มีปลาหมอด้วยนะครับทุกคน อันนี้ปลาหมอปลาหมอเราไม่เอาปล่อยดีกว่า
อือหือ พัดทีนึงตัวหนูแทบปลิวอะ
โอ้ย
พ่อปูมีแค่ตัวเดียวเองเหรอ
ก็ ที่เอาไปบ้านย่าลืมบอกย่าเลยปูย่าไปไว้ไหน
พ่อปู
ปู
เปล่าย่าใส่ไว้ให้แล้ว
ใช่ย่าใส่ไปให้แล้ว
ใช่
โอ้โห อะไรจะขนาดไหน โดดออกอีก
พ่อที่แห่พ่อตรงนั้นอีกตัวนึงนะ มันมีอยู่ตัวหนึ่งอะตรงนั้นแหละ แล้วก็มีตัวหนึ่งกระโดดไปถนนอะ
ฝนไม่ตกแล้วเราก็นึกว่าฝนจะตกลงรีบนะครับทุกคน ไม่ใช่แล้วผมกลัวทอดแห่ไม่ได้ดีเดี๋ยวโทรศัพท์เปียกแล้วจะถ่าย วิดีโอไม่ได้ด้วย เดี๋ยวทุกคนก็จะไม่ได้เห็นนะครับ
เหมือนจะลงเม็ดอีกแล้วล่ะ
ฮะ
เหมือนจะลงเม็ดอีกแล้วล่ะ
เดี๋ยวจะลงเมฆอีกแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราต่อตรงนี้หน่อยก็เสร็จแล้ว
ปลาตัวนั้นปล่อยเลยไหมน่ะ
ไหน
เฮ้ยพ่อเก็บปลาตัวเล็กๆเอาไว้นั้นหนูจะให้ปูหนูกิน ถ้าเกิดปลาเล็กพ่อไม่ได้ใช้ทำอะไรอะ
อ๋อให้ปูกิน
นั่นแหละ ตัวนั้นอะมันกระโดดไปตรงถนนสองตัว เลยเส้นขาวไปอะมีอยู่สองตัว ตัวเล็ก
โอ้ยปูไป
ไปแล้ว พ่อมันจะตกอีกแล้วเหรอ
จะตกอีกแล้ว
ไม่จะมันจะตกหรือว่าจะมืด
มันยังไม่หมดนะครับทุกคนมันอยู่ในแหอีกเดี๋ยวเราส่งตลาดครับ
นี่เนี่ยปลาเล็กๆอย่างนี้เนี่ยปูที่ชอบกินอะใช่ไหม
ใช่ปูชอบ
แล้วก็เลยไปอีกนะตรงถนนน่ะมันกระโดดกระดิ้นอะ
แค่นี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปต่อกันตรงนู้นต่อนะครับ